เกาะกูดสามวันสองคืนตามกันมาเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะที่จอดรถของบุญสิรินะคะ ที่นี่จะคิดค่าที่จอดคือในร่มหนึ่งร้อยบาทต่อวัน แล้วก็ข้างนอกตัวตัวอาคารอะไรอย่างเงี้ยห้าสิบบาท แล้วก็มอเตอร์ไซค์วันละยี่สิบบาทค่ะที่นี่นะ ก็มาถึงปุ๊บก็ถ้าเกิดใครยังไม่เคยซื้อตั๋วมาก่อนก็มาซื้อตั๋วด้านหน้า แล้วเขาก็จะมีตารางอะไรอย่างงี้มาให้มีถ่ายรายละเอียดไว้แล้ว แล้วก็มีห้องน้ำแล้วทีนี้ก็รอรอให้รถมารับเราเพื่อไปแบบท่าเรือ เออทุกคนลืมบอกว่ามันมีน้องหมาด้วยน้องหมาสามารถไปได้ แต่ว่าเขาจะคิดเงินนะคะสำหรับน้องหมาไปกลับเริ่มต้นที่ สองร้อย บาท แต่ถ้าแบบตัวแบบใหญ่ๆ peak ๆเลยราคาอาจจะพัน up นะคะ มันจะมีcondition เยอะมากคือจะนอจะนั่งในห้องแอร์ไม่ได้จะต้องนั่งโซน outdoor นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใหญ่มากๆเลยจากจากท่าเรือที่นู่นแล้วนั่งไปโรงแรมอ่ะอาจจะต้องแบบเหมารถไปเลย เพราะว่าแบบด้วยหลายสาเหตุอะไรอย่างนี้ ทุกคนก็ลองติดต่อที่บุญสิริเอานะคะ โอเค แต่วันนี้เราไม่ได้เอามาจ้าไม่ต้องจ่าย <laughs> ไปแล้วพาไปดูจริงๆแล้วไปไป
ถ้าจอดตรงนี้ห้าสิบบาทนะครับ
ค่ะ
ถ้าจอดแบบมีหลังคาจะร้อยหนึ่ง
ตอนนี้นะอยู่ในเรือกันแล้วนะคะ ก็นั่งรถจากตรงนั้นมาประมาณสักห้านาทีได้แป๊บเดียวถึงเลย ข้างในก็ใหม่มากค่ะทุกคนกลิ่นไม่ไม่เหม็นด้วย ชอบมากแล้วก็ที่นั่งกว้างเวอร์นี่เลยบรรยากาศเป็นแบบนี้นะจ๊ะไปแล้วนั่งประมาณชั่วโมงนึงเดี๋ยวถึงที่พักแล้วถ่ายให้ดู พอถึงที่ท่าเรือแล้วก็จะมีรถมารับเลยนะคะ ก็จะประกาศว่าแบบอยู่ที่ที่พักอะไร อันนี้ของเราไฮเอาเราก็จะขึ้นเรือ เอ้ยขึ้นรถอันนี้ ถึงแล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Hideout Koh Kood นะคะ ที่นี่เราเลือกเป็นห้อง beachfront ค่ะ เพราะที่อื่นเต็ม เสียดายมากเลย ตอนแรกอยากได้แบบพูลวิลล่า นี่ห้องห้องเข้ามาก็จะเป็นตกแต่งสไตล์มินิมอลโทนสีขาว แล้วก็พวกเกี่ยวกับสารๆนะ น่ารักมาก แล้วก็กลิ่นหอมมากค่ะ เข้ามาเข้ามา ก็จะมีตู้เสื้อผ้าตรงนี้ให้เรา แล้วก็ตรงเนี้ยโซน snack ตรงนี้นะคะ สามารถทานได้นะคะ พี่พี่ตรง front เขาบอกว่ากินได้ แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งให้เราด้วย ต่อไปทางห้องน้ำกันค่ะ ห้องน้ำเข้ามาก็กว้างใหญ่ไม่แพ้กันนี่เลย จะแบ่งเป็นโซนอาบน้ำแล้วก็โซนชำระฉี่อะไรอย่างนี้ นี่เลยจะเป็นประมาณนี้นะคะ น่ารักมาก ของเราอ่ะจองไว้เป็นแพ็กเกจสามวันสองคืน มันจะรวมพวกอาหารแล้วก็ไปไปอะไรนะ ไปน้ำตกด้วย แต่ว่าเดี๋ยวเราดูอีกทีนึง เพราะว่าสภาพอากาศนะ แต่ว่าเดี๋ยวตอนเย็นอ่ะจะถ่ายให้ดูว่าเราจะได้กินอะไรในแพ็กเกจนี้นะคะ โอเค ตอนนี้ขออนุญาตไปพักผ่อนก่อนนะจ๊ะ ตอนนี้เราออกมาเดินเล่นกันนะคะ ตอนนี้ประมาณสี่โมงครึ่ง โชคดีที่ฝนไม่ตก นี่บรรยากาศเราจะเป็นประมาณนี้เลย ดีมาก
แรงเลยตอนเรามาฝนตกด้วยนะ
ตอนเราใช่ตอนเรามาคือฝนตก โชคดีที่มาถึงปุ๊บ เออไม่มีฝน อากาศดีดี ไม่ร้อนแต่ไม่รู้คืนนี้ตกหรือเปล่า แต่ว่าพรุ่งนี้น่าจะไม่ได้ไม่ได้ดำน้ำหรอก เพราะว่าเมื่อกี้ถามเขาแล้วพวกช่วงแบบ low season อะไรเงี้ยมันมันคลื่นแรงเขาไม่ค่อยแนะนำก็เลยเดี๋ยวว่าจะไปไปน้ำตกคลองแทนนะจ๊ะ
คลองสามวา
ของเจ้า ของเจ้าหรือเปล่า
คลองสามวา
อืม เมื่อกี้เราก็ไปเรียกอาโมกาม่าขึ้นมาจากสระเรียบร้อย <laughs> เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวตอนเย็นกัน รอบนี้เราขอเหมาเขาเลยเป็นทั้งกลางวันแล้วก็เย็นรวมกันไปเลย
สามวันรวมเป็นมื้อเดียวเลย
ไม่ได้อิ่มไปอ่ะ อาหารเย็นของเรานะคะ อลังการงานสร้างมากมันเยอะเพราะว่า
แล้ววันนี้ก็
เราเอาตอนกลางวันมารวมกับตอนเย็น
จังหวะวัน วันนี้ก็จังหวะวันเกิดอาม่าด้วยแล้วก็ไป
เยอะมากอย่างละห้าแล้วรวมกันเป็นสิบอ่ะทุกคน ทั้งหมดในโต๊ะคือสามสิบจาน อ่ะนี่ก่อนเริ่มที่เมนูแรก อันนี้จะเป็นขนมปัง ขนมปังทอดนะคะ แล้วอันนี้ก็ข้าวผัด
นะโม นี่
อันนี้ผัดผงกะหรี่
นะโมตัสสะภะคะวะ
แล้วก็อันนี้เมนูอะไรไม่มั่นใจเหมือนกันนะ ส่วนอันนี้เป็นยำวุ้นเส้น อันนี้ก็เป็นต้มยำน้ำใสนะจ๊ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นหมึกทอดกระเทียม น่ากินมาก จะบอกว่ายังไม่หมดนะเหลือประมาณ สองถึงสาม อย่างด้วย แล้วก็มีไอติมกับผลไม้ ผลไม้เป็นของตอนเย็น แล้วก็ที่เนี่ยคือสั่งน้ำปั่นได้ด้วย น้ำปั่น น้ำผลไม้ ยกเว้นโคโคนัท แล้วก็ขาดแอลกอฮอล์สั่งไม่ได้จ้า โอเค ขออนุญาตไปกินอาหารพร้อมบรรยากาศแบบนี้กันก่อนนะคะ
อ๋อเมื่อกี้เราไปเล่นน้ำกันเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวเช้ากัน
กินอะไรวันนี้
วันนี้จะกิน เรียกว่าจะ ข้าวผัดข้าวไม่ผัดข้าว ปิ้งข้าวทอดข้าว คลุกน้ำพริกคลุกน้ำปลาข้าวนึ่งข้าวต้ม
กินเท่าที่ตัวเองพูดนะ
ไส้กรอกแฮม ขนมปัง กาแฟ ไปดูไปดูว่ามีอะไรบ้างเนี่ยเราอยู่ถึงแล้วเดี๋ยวเราวาร์ปไปแป๊บนึงนะ
เช้าแรกอันนี้เมนูอาหารเช้าของเรานะคะ จะเป็นเมนูแบบบุฟเฟ่ต์เลยอาหารให้เลือกเยอะมากแล้วแบบ น่ากินสุดๆตั้งแต่ไปไปโรงเรียนไปโรงแรมต่างๆมาเนี้ยแนะนำเลยดี นี่ค่ะ อย่างแรกกันก่อน อันนี้ออมเล็ตของเรานะคะ แล้วก็อันนี้เป็นแพนเค้กส่วนนี้ก็เลือกจะเป็นข้าวต้มมานะข้าวต้มทะเลกุ้งแบบเน้นๆสดๆดูดิ เฮ้ยขนมปังมีให้เลือกมากมายหลายแบบเลย นี่น่าทานมาก แล้วก็อันนี้ก็เป็นแบบรวมมิตร ผัดไทย อันนี้อะไรกุ้งกุ้งกะเพราอะไรสักอย่างนี่แหละเออแล้วก็อันนี้แฮมแล้วก็รวมทุกอย่างรวมทั้งฝรั่งทั้งไทยหมด อืม อันนี้ก็สปาเกตตี้คาโบนาร่าน่ากินมากขออนุญาตไปกินข้าวเช้ากันก่อนนะคะ แล้ววันนี้จะทำกิจกรรมอะไรเดี๋ยวตามไปชมนะจ๊ะ อ่าอาหารกลางวันของเรานะคะสำหรับวันที่สองจะมีหลากหลายเมนูมาก เริ่มแรกกันก่อน อันนี้แกงเขียวหวานไก่นะจ๊ะ แล้วก็อันนี้ไก่ทอดน้ำปลา ส่วนอันนี้จะเป็นรู้สึกจะน่าจะเป็นผัดฉ่าทะเล แล้วก็อันนี้จะเป็นปลาหมึกทอดกระเทียมอีกแล้ว แล้วก็พร้อมกับของหวานของเรานะจ๊ะ น้ำปั่นอะไรก็ได้ โอเค เดี๋ยวเราจะขออนุญาตไปกินข้าวกันก่อนนะคะ หลังจากไปพายเรือกันเหนื่อยมาก อันนี้มื้อเย็นของเราแล้วนะคะ มีมากมายก่ายกองรอบนี้จะเป็นมื้อสุดท้ายสำหรับเรา เพราะตอนเช้าไม่นับจ้าอ่ะอันแรกก่อนเลย อันนี้เป็นข้าวผัดนะคะ อันนี้เป็นสลัด ส่วนอันนี้เป็นปลาแล้วก็ราดด้วยน้ำยำ ส่วนอันนี้เป็นรวมมิตรรวมมิตรอาหารทะเลน่าทานมากๆ แล้วก็อันนี้อันสุดท้ายเป็นโป๊แตกจ้า โอเค อลังการงานสร้างมาก ขออนุญาตไปกินกันก่อนนะคะ ทุกคนลืมบอกว่าที่นี่สามารถพายเรือคายัก paddle board แล้วก็มี snorkel ด้วยนะ แต่ว่าต้องคอยดูถามพนักงานว่าเล่นได้ไหม ถ้าเกิดเล่นไม่ได้เขาจะล็อกไว้แล้วก็ปักธงแดงไว้ทุกคน เออ อันเนี้ยวันนี้โชคดีตอนนี้ฝนไม่ใช่ฝนดิคลื่นอะยังน้อยอยู่ เดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยวจะรีบเล่น ไปเชิญไปเชิญไปดูค่ะ อันนี้อาหารเช้าของเรานะคะ มื้อสุดท้ายแล้วก็ท้ายสุดจริงๆแล้ว รอบนี้จัดหนักจัดเต็มแน่นอน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นเรือตอน สิบโมงสี่สิบห้าค่ะ อาหารรอบนี้ก็ไม่เหมือนกับเมื่อวานนะ มีบางอย่างที่เหมือนบางอย่างก็ไม่เหมือน อย่างเช่น อันเนี้ยมีไก่ทอด มีสปาเกตตี้คาโบนาร่า แล้วก็มีเบคอนด้วย แล้วก็ส่วนของหวานรอบเนี้ยจะเป็นอะไรนะรังผึ้ง
น้ำผึ้งวาฟเฟิล
รังผึ้งวาฟเฟิลแล้วก็มีกุ้งผัดกระเทียมปลาหมึกผัดกระเทียม อะไรประมาณนี้อ๋อแล้วก็ของหวานที่ต่างก็คือเป็น อันนี้เรียกว่าอะไรนะ
ปู
ฮะ
สาคู
เออสาคู เนี่ยน่ากินมากโอเคค่ะขออนุญาตไปกินข้าวกันก่อนนะ โอเคค่ะทุกคนกลับแล้วนะสำหรับทริปเกาะกูดของเราในครั้งนี้สามวันสองคืนนะคะตอนนี้กำลังนั่งเรือกลับแล้วค่ะเรากลับรอบเที่ยงอาจจะต้องเผื่อเวลาหน่อยเพราะว่าเรานั่งรถมาสิบโมงสี่สิบห้าทุกคนตอนนี้สิบเอ็ดโมงนิดๆก็คืออยู่บนเรือแล้วโอเคเดี๋ยวเราจะไปอาจจะไปเที่ยวเกาะตรงนู้นต่อเอ้ยไปเที่ยวบนบกต่อหรือเปล่าเดี๋ยวฝากติดตามนะคะหรืออาจจะจบคลิปเลยนะแต่สำหรับทริปนี้ให้สิบเต็มร้อยไปเลยไม่ใช่ให้ร้อยเต็มสิบไปเลยจ้า บ๊ายบายฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะ